มาครับ พบกับการ fight กันระหว่าง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ในคลิปนี้ครับ ZOTAC Gaming AMP Holo นะครับ กับตอนนี้ใส่เข้าไปเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti RAM สิบหก กิก การ์ดตัวแรนะครับ AORUS Elite สิบหก กิก ตัวนี้หาซื้อไม่ได้ ราคา หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ผมหาซื้อไม่ได้ผมมองดูแล้ว ไม่เห็นสักร้าน มีแต่รูปไม่มีของไม่รู้ยังไง แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน test เสร็จปุ๊บ ถ้าชอบก็ไปหาซื้อ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แบรนด์อื่นก็ได้เฟรมเท่าๆกัน กับ Ghost of Tsushima มาดูที่คลิปนี้ก่อน ผมบันทึกไว้แล้ว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ได้เฟรมเท่าไหร่มาดูการปรับสุด
ผมเอาการ์ดจอตัวนี้มาทดสอบเนื่องจากต้องบอกว่าจะเอามาเทียบกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แรมสิบหก
อ่า
กิกนะครับ
อ่า ไม่ต้องไล่ยาวมาเลย
ซึ่งค่อนข้างจะเอาอยู่
ข้ามมาเลย
กับห้าศูนย์หกศูนย์ ตัว วี แรม สิบหก กิกด้วย ใช้ system เดียวกันชุดนี้แหละนะครับในห้องนอนผมเนี่ย
system เดียวกันนะครับเปลี่ยนแค่การ์ดจอทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เครื่องสำรองเนี่ย เอามา test ให้เพื่อนๆได้ชมกัน มา กราฟิกก่อนเลย แสดงภาพ Full เอช ดี ครับ
อ่า
นี่มันน่าจะ ตั้งมันน่าจะตั้งเป็น
Full เอช ดี ปรับสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์เหมือนกัน
เขาเรียกว่า สเกล สี่ เค นะ มันน่าจะใช่เลย อ่ะ ดี แอล เอ เอ ครับ ปรับสุดคุณภาพครับ Dynamic ไม่ต้องเปิด ถ้าเปิดแล้วมันจะล็อกเลย
อ่า ตามนั้น
นะครับ
บูทเบิร์ด
เราลองนี้ เห็นไหม อ่ะ ปิดไปอันเนี้ย
โอเค
ดี แอล เอ เอ นะครับ โอเค บูท frame gen เปิด อ่ะ มากราฟิกครับ ปรับเองครับ ดึงสุด ดึงสุดสูงมาก แล้วเอา สิบหก เอ็กซ์ ด้วยนะครับ
สิบหก เอ็กซ์ ครับ
สูงสุดทางด้านขวาไปต่อไม่ได้แล้วทุกอันนะครับ เลือกให้ดูตรงนี้เลย เอ็กซ์ อี จี ที เอ โอ เปิด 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 จะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วเชิญครับ
ไปครับ
Ghost of Tsushima นะครับบนจอ Full เอช ดี Scale ในการทดสอบนะครับ ผมถือว่ามันเป็น
โอ้โห ร้อยหกสิบห้าเฟรม
การ์ดจอที่อยู่ใน rate Full เอช ดี กันนะครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti กับ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฟรมตามตามภาพเลยครับเพื่อนไม่มีโกหก
ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับผม เราจะมาเทียบเฟรมกัน
นี่คือสามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิรตซ์นิ่ง
ความต่างของราคาค่อนข้างเยอะมาก
ๆ มี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
อย่างตัวนี้หาหาซื้อได้ก็ แปดพัน เศษๆอย่างที่ผมบอก
มือสองตอนนี้นะครับ
ห้าศูนย์หกศูนย์ สตาร์ทน่าจะ หมื่นสี่หมื่นห้าไปแล้ว
ใครชอบสามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti มือสองตอนนี้แปดพันเก้าพัน
นะครับ
แถวๆนั้นแหละ
ห้าศูนย์หกศูนย์ ที่เป็น แรม สิบหก กิก ก็จะเกือบสองหมื่น
ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ตอนนี้หมื่นแปดหมื่นเก้า
หรือ สองหมื่นสี่แล้วแต่ไฟอาร์ จี บี แล้วแต่ยี่ห้อ
แถวๆนั้น
แล้วแต่รุ่นความสวยงาม
ถ้าตัวเป็นแปด กิกก็ประมาณ หมื่นห้า
นะครับ
หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด มี
แล้วผมเลือกฉากนี้เพราะว่าฉากนี้สวยมากๆผมเลือกไว้
หลากหลายรุ่นแล้วแต่ไฟ แล้วแต่ทรง แล้วแต่ยี่ห้อครับ
test เฉพาะการชน Full เอชดีเลยนะครับ
แต่ตัวที่ผมเอามา test ตัวนี้มันไม่มีของหายาก
ตอนนั้นที่ผมเล่นเกมฉากนี้ตะลึงมากนะครับ
มันสวยด้วย แต่ของไม่รู้ไปไหนหมดนะครับ
เป็นคุณหนู
ก็ลองดูถ้าชอบก็ไปหาซื้อแบรนด์อื่นได้เพื่อนๆราคาจะถูกกว่า
ตระกูลซามูไรดังนะครับ เท่ๆแบบนี้
ขอให้มันเป็นสิบหกกิกแรม
frame rate ร้อยสี่สิบกว่าครับ
อ่ะ
ขนาดเจอผู้คน
เจอผู้คน หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า มีหนึ่งร้อยหกสิบห้าอ่ะ
เจอมหาดเล็กมหาดใหญ่
ผมเฉลี่ยเลยแล้วกันประมาณนั้นครับ ไม่มีอะไรมากมาย Ghost of Tsushima มา เข้าเกมเลย โหลดเกม มันเข้าได้ปะล่ะ เดี๋ยวนะ auto save เนาะ มาดูกันครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti จะทำ frame rate ได้เป็นอย่างไร ผมก็ไม่รู้ โอเค มาครับ การแสดงผลครับ Full เอช ดี เหมือนกันครับ เต็มจอครับ VSync เปิดนะครับ ทุกอย่างตั้งเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ดี แอล เอ เอ ครับผม มีอะไรบ้างวะ มี ดี แอล เอ เอ อย่างเดียว เอ้ย ดี แอล เอส เอส นะครับ แล้วคุณภาพนะครับ Dynamic ไม่เปิดนะครับ Boost ครับ อ่ะ ดี แอล เอส เอส Frame Generation แต่ที่ผมเห็นเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้ปรับ ปรับเป็น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ เอาตามนี้เหมือนกันด้วย ผมไม่โกงนะครับ ผมเห็นแล้วว่าเมื่อกี้ไม่ได้มีการปรับในส่วนนี้ ผมเห็นแล้วไปย้อนดูคลิปเมื่อกี้ ผมบอกเลยว่าพูดความจริงนะครับ ผมตั้งแบบนี้แล้วตั้งอย่างนี้ เอาแบบเดียวกันนะ ไม่โกงกัน ได้ยังไงเอาแบบนั้นนะครับ เราจะไม่โกง ฟังก์ชันสูงมาก สิบหกเอ็กซ์ สูงสุดด้านขวาปรับไม่ได้แล้วนะครับ สูงสูงมากนู่นนี่นั่น ไม่โกงครับ สุดหมดแล้ว มา มาดูเฟรมกัน ไป เดินออกมาครับ เราต้องไปเดินใหม่ดิ ใช่ป่ะ วิแต่เฟรมดีกว่าอยู่แล้ว ชัดเจน อ้าว มันให้เดินแค่นี้ มา save ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไร แต่ชัดเจนครับ frame rate เป็นอย่างไรมาดูกัน ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสาม ร้อยสี่สิบห้า ตัวนู้น อุ้ยไม่ได้ห่างกับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เท่าไหร่ว่ะตรงเนี้ย ที่เราลองนะครับ ใกล้ๆกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะได้เฟรมมากกว่า สามสี่ เฟรมเอง ที่ลองเดินเมื่อกี้ ใช่เลยนะครับ เพื่อนๆ คือใกล้เคียงกันมาก เสียดายว่ามันเดินไปตรงนู้นไม่ได้ เฮ้ย มันเล่นใหม่ได้ปะ ต้องได้ดิ เราต้องเอาทุกอย่างที่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมอยากที่จะไม่ได้ดิวะ มันไม่ได้ มันย้อนไม่ได้ มันย้อนใกล้สุดได้แค่ไหนวะ ผมจะลองเอาแบบใกล้ที่สุด เพื่อนๆ เอ่อ โหลดไงอะ save เกมเข้าเล่น ไปหน้าจอหลักเลยไหม ลอง ลองโหลดเข้ามาใหม่ ลองโหลดใช้อันอื่น ไม่รู้ว่ามันเป็นอันเดียวกันป่ะ ลืมไปละ โหลดเกม ผมจะลองเอาวันเวลาที่มันน้อยที่สุด โห มันล็อก ล็อกอะไรมันล็อกวะ อ๋อ โหลดได้เหรอ ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย shader คอม เอาใหม่เลยเหรอ โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ตรงนี้ไม่ได้ มันไกลไป ผมจะเอาตอนขึ้นในตรงนั้นน่ะ ตรงที่ว่ามันเดินมาเหมือนคลิปเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเก่าไปเหรอ ฉากไหนวะ เราจะรู้ได้ไงวะเนี่ย ดูจากเวลาสี่ทุ่ม ดูจากเวลาที่เล่น save สาม สี่ทุ่ม manual save เอง ไม่รู้อันไหน ผมอยากเดินเหมือนเดิมอะ ตรงนี้ไงคืออะไร
Not samurai.
โอ้มันขึ้นตรงนี้เลยอะไม่ได้ไม่ได้ออกออก เอาออกเลยเหรอ ใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นออกเลยว่ะ ใจเย็นก่อนแหม รีบออกไปไหนเกมอะ ยังไม่ได้ test เลย แต่เมื่อกี้ที่เราลองนะครับ ไม่ได้ห่างจาก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เท่าไหร่เลยนะ ที่ดูเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวผมดูก่อน save สอง save ศูนย์ สี่ทุ่มลองสี่ทุ่มดิ ตรงไหนวะเนี่ย ที่เดิมเลยโถ
Not samurai.
เดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อน มันเป็น cutscene โป๊ะตึงปึ้ง มันต้องเท่ก่อนนะพี่บอก ตุ๊ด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 โหลีลาว่ะเร็วๆดิโอ้ฉันจะ test นายเนี่ยลีลาว่ะ มันจะเก๊กแรงหนาแล้วล่ะรอรอเปิดมาเพื่อข้ามออกใหม่ ต้องรอให้จบ cutscene ก่อนนะครับถึงจะยอมให้ออก manual หนึ่งสองสามอาสามมาดิอะ ผมอยากจะกลับไปที่เดิมอะเพื่อนๆมันทำไม่ได้อะ เฮ้ยได้แล้วมั้งเนี่ยเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละใช่ใช่ใช่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยที่เราจะเอาอะ เพราะว่าจะเดินออกจากอันนี้ไป นะครับ ต้องเดินออกไปไงเราอยากรู้ว่ามันจะร้อยหกสิบห้าเปล่าเออ เราจะได้เห็นตั้งแต่ต้นนะครับอ่ะปรับสุดแล้วใช่ไหมมาเดินกัน
Young master,
วิเฟรมดีกว่า
time.
ว่ะ
I'm coming, Yuriko.
The whole island has come to mourn
เฮ้ยในที่ร่ม อ่ะ ในที่ร่มเฟรมเยอะกว่า ว่ะ
Can't you send them away?
You
ให้ดูอีกรอบนึงครับไม่ได้มีการตัดต่อ Full เอช ดี ครับปรับสุดนะครับผม อ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ VSync เหรอ ตอนแรกเราเปิดปะเราเปิด เปิดกดเลย ดี แอล เอส คุณภาพ Dynamic ไม่ปรับ boost เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม เหมือนเดิมนะ เออกราฟิกอะสูงนะครับ เราไม่มีการตัดต่อนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆสูงสุดอ่ะ
must face them, Jin.
อ๋อเท่ากันถ้าอย่างนั้นนะ
You are now the master of Clan Sakai.
เพราะว่ามันมันแอบมาปิดเมื่อกี้ผมเห็นเลย ใช่ไหมมันแอบมาปิดตรงกราฟิกก็คือ VSync VSync มันมาปิดมันเลยเฟรมเยอะ ถ้ากด VSync ปุ๊บ มัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหมือนเดิม อ่ะ ลองเล่นเหมือนเดิม
You're not alone, Jin.
ไม่โกงนะครับ เราไม่โกง เราไม่โกง ช้านิดนึง
Your father is the wind at your back.
นี่คือ Ghost of Tsushima เฮ้ย เฟรมเท่ากันตรงนี้ เท่ากันแต่เราต้องมาดูเฟรมที่ต่ำกว่าเป็นยัง
Your mother,
ไง
birds in the trees.
เดินออกมา เท่ากันนะครับ
And Uncle?
ไม่มีมากกว่าหรือน้อยกว่า
He will tell you
นิ่ง
at your father's pyre.
อ่ะ มาตรงนี้เป็น ไง
Thank you, Yuriko.
ใกล้เคียงกันแล้ว ตรงนี้เริ่มใกล้เคียงกัน มาดูตรงเดินตรงคนอะร้อยห้าสิบสี่ ร้อยห้าสิบต้นอะไรเนี่ย ที่โล่งแจ้งเป็นยังไงเฮ้ย frame rate มันใกล้กันมาก มาดูตรงเดินตรงคนนะครับร้อยห้าสิบสี่ ร้อยห้าสิบกว่ากว่า
If you ever need guidance,
เป็นไงครับ
Clan Adachi will help you.
นี่ไง เฉลี่ยใกล้เคียงกันเลยอะเนี่ย ใกล้เคียงกันมากครับ ตีซะว่ามันไล่กันเลยอะเพื่อนๆสำหรับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM แปดกิกการ์ดเก่าตัวนั้นมือสองประมาณ แปดเก้าพัน กับตัวนี้ สองหมื่น หมื่นเก้า กว่าหมื่นแปดนิดๆแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ไฟแล้วแต่ทรงอะไรเงี้ย ไม่ว่าเพื่อนๆจะหาซื้อแบรนด์ไหนก็ตาม สรุปแล้วการ์ดสองตัวนี้ frame rate ไล่เลี่ยกันมากนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้ที่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ นะครับ แต่ความต่างมันอยู่ตรงที่ Resolution สอง เค กับ สี่ เค เราจะรู้ แต่ถ้า Full เอช ดี ตีซะว่ามันเท่ากันครับ ประมาณนี้ครับผม ตัดสินใจกันเองเพื่อนๆ